และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม Moonlight Scatter Dark Gamer ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้ว ชื่อเกมว่า Atelier Resleriana นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Turn-Based rpg นั่นเองแหละ ซึ่งณตอนนี้ครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดบริการอย่างเป็นทางการเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ครับได้ทั้งในส่วนของระบบ Android iOS และรวมไปถึงครับเวอร์ชัน พี ซี ได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะเอาไว้ให้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับ ซึ่งจากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการทดสอบลองเล่นมาในเบื้องต้นเนี่ยผมเนี่ยพูดได้คำเดียวเลยนะท่านผู้ชมครับว่าสำหรับคุณภาพของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะจำแมวแบบจัดๆเหมือนว่าท่านผู้ชมเนี่ยหลุดไปในโลกของอนิเมะเลยก็ว่าได้นั่นเองครับและซึ่งแน่นอนแหละถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมในส่วนของบรรยากาศต่างๆ และรวมไปถึงครับระบบเบื้องต้นภายในของตัวเกมกันเลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบต่างๆ ภายในตัวเกมมันบ้างนะครับเริ่มจากนะครับหน้าต่างในส่วนของ interface ของตัวเกมมันเลยนะครับคำว่า mission เนี่ยท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือในเรื่องของภารกิจรายวันนะครับเนี่ยอ่ะทำการกดรับไอเทมไปเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับมีในเรื่องของระบบ Achievement ด้วยนะครับอ่ะทำการกดรับไปเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะท่านผู้ชมครับเห็นไหมเขาแจกในส่วนดวงดาวเนี่ยในเรื่องการสุ่มกาชาปองเนี่ยมาให้กับผมเนี่ยถึง สามพัน กว่าเลยเว้ยท่านผู้ชมเสร็จทีนี้ครับตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ option เมนูนะท่านผู้ชมครับเนี่ยกราฟิกนะครับปรับตรงนี้นะท่านผู้ชมครับเป็น best เลยนะครับก็คือคุณภาพสูงสุดนะครับเนี่ย frame rate นู่นนี่นั่นเนี่ยผมปรับแบบสูงสุดแล้วนะครับส่วนนี้ก็คือในเรื่องของตัวเพลงนะครับส่วนภาษาเนี่ยจะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ในส่วนตัวผมเอาเป็นภาษาอังกฤษเนาะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะลองดูครับในส่วนของ Cash Shop กันบ้าง ซึ่งในส่วนของ Cash Shop เนี่ยท่านผู้ชมเราเนี่ยสามารถเอาเงินครับที่ว่าเราเนี่ยได้มาจากการผ่านด่านครับมาซื้อในส่วนของไอเทมน้ำยาพิเศษได้เลย เสร็จทีนี้อันต่อมาเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้ดวงดาวนะท่านผู้ชมครับเอามาทำการซื้อไอเทมนะครับก็ในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยยังเพิ่งเล่นนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วบางระบบเนี่ยมันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำการปลดล็อกนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้แหละก็คือในเรื่องการสุ่มกาชาปองครับหาตัวละครนั่นเองเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มกาชาเลยก็แล้วกันสิบครั้งนะท่านผู้ชมครับสวยๆกดปึ้งเข้าไป ดูนะท่านผู้ชมครับในเรื่องของกราฟิกครับ cutscene ครับในเรื่องการสุ่มกาชาปองเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามแบบจัดๆกันเลยทีเดียวอ่ะทำการเลื่อนปึ๊บเข้าไปครับป๊าบโอ้โอเคครับนี่เห็นไหมก็ในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยเคยดูไปแล้วนะครับจากว่าเล่นครั้งแรกเนี่ยหรือว่าสุ่มครั้งแรกจะข้ามไม่ได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะสามารถกดผ่าน skip ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูในส่วน cutscene ครับในเรื่องการสุ่มกาชาปองของเกมนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่กดผ่าน skip เลยก็แล้วกันนะครับเห็นไหมภาพค่อนข้างที่จะน่ารักแบบจัดๆเลยนะครับถ้าว่าเปิดเพลงของตัวเกมได้เนี่ยผมเปิดให้แล้วนะท่านผู้ชมถ้าไม่กลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแต่อันนี้เปิดให้ไม่ได้จริงๆเว้ยท่านผู้ชมอ่ะโอเคครับได้อะไรเนี่ยอันแรกครับกดผ่าน skip ไปเลยก็แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โอเคว่ะท่านผู้ชมได้ทั้งตัวละครแล้วก็ได้การ์ดด้วยนะครับเกมนี้มีในเรื่องของการ์ดด้วยนะอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนะครับว่าการ์ดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเคครับเสร็จทีนี้ครับเมนูต่อไปนี่แหละอันนี้แหละจะเป็นในเรื่องของระบบการ์ดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการ์ดพวกนี้เนี่ยมันเนี่ยก็จะมีเกรดคุณภาพด้วยเห็นไหมมีตั้งแต่ระดับ R เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับสามารถครับกดดูในส่วนของคุณสมบัติของการ์ดได้นะครับ level up ก็ได้นะทำการอัปเกรดได้นะครับใช้การ์ดที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องการแล้วนะท่านผู้ชมครับเนี่ยมาเป็นในส่วนของวัตถุดิบครับในการเพิ่มระดับเลเวลนะครับอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการยัดในส่วนการ์ดตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มระดับเลเวลให้กับการ์ดตัวนี้เลยเห็นไหมเป็นเลเวลเก้าแล้วนะครับอ่ะไปกันต่อเลยกันแล้วกันนะท่านผู้ชมครับส่วนต่อมาครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ character หรือว่าเป็นการครับอัปเกรดหรือว่าเพิ่มความสามารถครับให้กับตัวฮีโร่ภายในทีมของเรานั่นเองนะครับคำว่า list เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นครับทุกๆตัวเลยนะครับที่ว่าเราเนี่ยครอบครองอยู่นะครับส่วนต่อมาล่ะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการอัพระดับเลเวลนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับในส่วนลูกกวาดนะครับอ่ะทำการอัพระดับเลเวลให้เขาไปเลยก็แล้วกันนะครับส่วนต่อมาครับนั่นก็คือในเรื่องของการ awake นะครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการสุ่มกาชาครับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยได้เศษชิ้นส่วนซ้ำนะครับสามารถทำการ awake เนี่ยเพื่อเป็นการปลด limit break นะครับเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้เลยเห็นไหมมันก็จะมีในเรื่องของดวงดาวนะครับซึ่งสามารถ awake ได้สูงสุดเนี่ยนั่นก็คือห้าดาวด้วยกันนั่นเองนะครับต่อต่อมาครับเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับตอนนี้ผมยังไม่มีนะท่านผู้ชมครับพวกอาวุธนู่นนี่นั่นนะครับส่วนตรงกลางนี่แหละอันนี้จะเป็นในเรื่องของการ์ดเนี่ยสามารถครับทำการฝังการ์ดได้เพื่อการเพิ่มคุณสมบัตินั่นเองครับต่อต่อมาครับเป็นในเรื่องของโปรไฟล์อันนี้จะเป็นเสียงนะครับของตัวละครแต่ละตัวนะครับเสร็จทีนี้ครับไอ้ส่วนของภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับก็ในส่วนตัวผมอ่านไม่ออกนะท่านผู้ชมครับขอผ่านกันไปแบบไวๆเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเข้ามาในส่วนเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือว่ามันมีภาษาไทยเนี่ยผมมารีวิวอีกครั้งแน่นอนนะครับเพราะในส่วนตัวค่อนข้างที่จะชอบนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรู้สึกว่าในการลงด่านแต่ละครั้งเนี่ยสำหรับเกมนี้จะมีในเรื่องของค่า Energy ด้วยนะครับซึ่งในส่วนค่า Energy ครับสามารถใช้ดวงดาวตัวนี้แหละมาแลกได้ด้วยนะครับในแต่ละวันนะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถรับฟรีเลยก็ได้นะครับเขาก็จะมีแจกอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องการติดตั้งทีมนั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีหกแผนด้วยกันครับที่จะให้เราเนี่ยสามารถครับสลับปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับซึ่งหนึ่งทีมเนี่ยจะสามารถติดตั้งตัวฮีโร่ครับได้เพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับเนี่ยสามารถทำการกด auto ได้เลยนะครับป๊าบเข้าไปอ่ะโอเค กดติดตั้งไปแล้วครบห้าตัวนะครับไปกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับในส่วนของระบบต่างๆมันมีค่อนข้างที่จะเยอะแบบจัดๆนะครับส่วนต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของอีเวนต์นะครับอันนี้จะเป็นอีเวนต์ในเรื่องการชวนเพื่อนนะครับเนี่ยชวนเพื่อนเข้ามาเราก็จะสามารถได้รับในส่วนดวงดาวครับเอาไปสุ่มกาชาได้นั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับจุดเด่นของเกมนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมครับสาวๆเนี่ยสามารถครับมาทำการทำในส่วน life skill หรือว่าทำในส่วนการปรุงยาได้อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการปรุงยาเลยก็แล้วกันนะครับอย่างเช่นเลยก็แล้วกันนะครับเอาไอ้ตัวนี้นะท่านผู้ชมครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะทำการบ่งบอกด้วยครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมันสามารถ support ครับในการปรุงยาได้ก็จะมีอยู่สามสาวนี้นะครับอ่ะทำการกด confirm ไปเลยก็แล้วกันนะครับจากนั้นแล้วครับใส่สาวหมวกเข้าไปกด next นะครับจากนั้นแล้วใส่สาวคนนี้เข้าไปกด next โอเคแล้วก็คนนี้กด next ป้าบเข้าไปครับกดสตาร์ทไปเลยก็แล้วกันป้าบปรุงยาไปเลยนะท่านผู้ชมครับปึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวดูครับในส่วนของแอนิเมชันครับในเรื่องการปรุงยาค่อนข้างที่จะน่ารักแบบจัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยใครเนี่ยยังไม่มีเกมไหนเล่นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำแบบจัดๆเลยเว้ยสำหรับเกมนี้นะครับภาพกราฟิกโอ้โหสวยงามมากเลยเว้ยท่านผู้ชมครับเล่นค่อนข้างที่จะเพลินจัดๆนะครับอ่ะได้แล้วนะครับในส่วนของการปรุงยานะครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันเว้ยท่านผู้ชมครับแต่รู้สึกว่ามันเนี่ยจะเป็นนะครับในเรื่องการสุ่มนะครับของตัวละครหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเห็นไหมมันมีในเรื่องของระดับ R S R อ่ะเอาลองเป็นในส่วนของระดับ R ดูกด confirm ไปเลยก็แล้วกันปั๊บอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะท่านผู้ชมได้ตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น life skill เหมือนกันอันนี้ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมเราลองไปดูครับในส่วนของบรรยากาศครับในการ battle กันเลยนะครับเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็นในส่วนเนื้อเรื่องต่างๆนะครับอ่ะโอเคครับกด start battle ไปเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งในส่วนตัวเกมมันก็จะมี cutscene ฉากเนื้อเรื่องด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะดูก็ได้หรือว่าท่านผู้ชมจะกดผ่าน skip เลยก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนตัวถ้าหากใครมีเวลาว่างผมแนะนำว่าให้ดูนะครับก็อย่างที่บอกแหละเหมือนเราเนี่ยดูอนิเมะเลยเว้ยท่านผู้ชมครับภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามแบบจัดๆกันเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมทีมของผมเนี่ยมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเว้ยท่านผู้ชมครับอ่ะโอเคนี่สามารถครับทำการกดเร่ง speed ครับในส่วนของฉากแอนิเมชันในการต่อสู้ได้เลยนะครับอ่ะกดผ่านไปเลยก็แล้วกันนะครับเร่ง speed คูณสามไปเลยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยก็ตีมอนกันไปแบบเรื่อยๆเว้ยท่านผู้ชมครับภาพโอ้โหสวยจัดๆโดยเฉพาะ skill ultimate ของแต่ละตัวละครนะท่านผู้ชมครับผมต้องบอกไว้เลยครับว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามแบบจัดๆกันเลยทีเดียวอ่ะโอเคครับฟาดเข้าไปปุ๊บปุ๊บโอ้โหเอาดิถึงกับหน้าสั่นกันเลยทีเดียวอ่าใช้แล้วเว้ยท่านผู้ชม skill ultimate ครับชาร์จพลังแล้วว่าไงโอ้โหพายุไฟเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะถึงกับขิดกันเลยทีเดียวเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โห แบบเล่นเพลินแบบจัดๆนี่ถ้าหากว่าผมมีเวลานี่ผมกะว่าผมจะเล่นทั้งวันเลยนะเกมนี้เอาจริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเว้ยท่านผู้ชมครับอ่ะโอเคกดผ่านนิกไปเลยนะครับอันนี้แหละท่านผู้ชมก็จะเป็นการเสร็จสิ้นและในเรื่องการโจมตีนะครับหรือว่าในส่วนของบรรยากาศต่างๆครับในการต่อสู้กับตัวเกมนะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าผมเนี่ยจะทำการปลดล็อกครับในส่วนของระบบฟังก์ชันบางอย่างเว้ยท่านผู้ชมอ่ะโอเคได้อุปกรณ์มาด้วยเว้ยท่านผู้ชมได้ดวงดาวด้วยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแบบจัดๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะกดรับไปหน่อยเลยก็แล้วกันกดป้าบเข้าไปครับได้อะไรมาเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่าโอเคครับรู้สึกว่าผมเนี่ยจะต้องครับทำการครับเนี่ยผสมนะครับเนี่ยหรือว่าทำการ craft item หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทำการกดนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับกดมั่วๆไปเลยเนาะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเว้ยท่านผู้ชมครับโอเคกดสตาร์ทไปเลยป๊าบเข้าไปอ่ะเดี๋ยวลองดูครับท่านผู้ชมครับกดผ่าน skip ไปเลยก็แล้วกันนะครับอ่าโอเคเว้ยท่านผู้ชมครับในส่วนของอุปกรณ์จำเป็นที่จะต้องทำการผสมจริงๆว่ะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วครับในเรื่องของระบบภายในของตัวเกมแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับถ้าหากใครสนใจในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการแปะไว้ให้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับผม แล้วก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม